สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้า
ผู้ใหญ่บ้านสมศรี นะเราก็อยากถามผู้ใหญ่เนาะว่า งานนี้จัดงาน
เป็นงานบุญทอดต้นเทียนในพรรษานะครับจะมี อย่างนี้ทุกปีนะครับสำหรับในพรรษาจะมีพระสงฆ์หลายๆหมู่หลายๆวัดมาคารวะนะครับแล้วก็เป็นจัดงานต้อนรับ คุณเจ้าเพื่อมาร่วมสังฆกรรมนะครับใน เป็นงานในพรรษาทุกปีเราก็จะจัดในหมุนเวียนครับ คือพรุ่งนี้เราก็จะไปบ้านอื่นต่อนะวันนี้เป็นบ้านสรศรีหมู่ที่8ของเรา ก็ สิ่งใดอยากร่วมบุญนะครับเดี๋ยวใครเป็นเจ้าภาพ ทำกับข้าวต้อนรับพระคุณเจ้าและแขกที่จะมาร่วมงานครับก็ติดต่อพี่แอนพี่เสือถ้าคุณพี่ๆได้นะครับ
คำว่าทอดเทียนเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไง
ไม่ก่อนไม่ก่อน
ปกติก็เป็น
แม่ครัวเขา
เทียนในพรรษาพี่ปกติก็เป็นเทียนในพรรษาแล้วเป็นคารวะไอ้ เป็นพระผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านจะไปเดินสายไปคารวะ ในแต่ละวัดต่างๆนะครับเป็นอย่างนี้ครับปกติเราก็เป็นเทียนพรรษานะครับที่เราถือมา
งานทอดเทียนนี้เกิดขึ้นตั้งแต่
โอ้นานแล้วนะพี่
เป็นแบบทำกันมาเป็นประเพณี
เป็นประเพณีของไอ้ อีสาน ไอ้คนไอ้ชาวภูไทยเราหรือชาวอีสานเราที่มีมานานแล้วนะครับ เป็นคารวะไอ้ของพระคุณเจ้า ไอ้พระไอ้ นะครับ พระผู้น้อยไปคารวะพระผู้ใหญ่ ตามประเพณีในภาษานะครับ บางครั้งท่านก็ไปทำพิธีสังฆกรรมร่วมกันเนาะ ไปปรึกษากันเลยกันว่าแต่ละวัดขาดตรงไหนบ้าง ในภาษาพระผู้ใหญ่นะครับเราชาวบ้านก็จัดงานต้อนรับท่าน เป็นอย่างนี้ ทุกปีนะครับ พอใน อำเภอม่วงเรามีทั้งหมด98หมู่บ้าน ก็น่าจะประมาณ60หมู่บ้านที่ทำ ครับหมุนเวียนอย่างเงี้ยคือถ้า ปีแล้วผมก็ทำเนาะที่จริงผมว่าจะไม่ทำปีนี้แต่ในเมื่อยังไงเรา ถ้าเราครบ5รูป ท่านก็อยากให้ทำ อันนี้จริงผมว่าจะทำลงโบสถ์ด้วย
งานนี้คือจัดแค่วันเดียว
ใช่ใช่
แล้วก็หลังจากนี้ถ้าบ้านหมู่บ้านอื่นจัดเราก็ต้องไป
ไปร่วมครับ
ไปร่วมเหมือนกัน เป็นการ ส่งต่อ
ใช่ใช่ใช่
ต่อไปเนาะ
ขอบคุณ
ค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่
ขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยนะคะ
นางรำวันนี้น่าประมาณ10หมู่บ้านได้มั้งจะมาบูชา
10หมู่บ้าน
แต่มันเริ่ม
10หมู่บ้าน
ประมาณ10กว่าหมู่บ้านได้มั้ง
ค่ะ เริ่มเวลากี่โมงคะ
ประมาณ9 โมง 9 โมงครึ่งประมาณนะครับ
9:30
ถ้าบ้านไหนเดินทางมาถึงก่อนก็จะให้ลงทะเบียน
ค่ะ
ใช่ครับใช่ใช่
ขอบคุณผู้ใหญ่มากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้
เดี๋ยวเราจะมาถวาย
คณะกรรมการ คณะไทบ้านนะครับเนาะ ก็ร่วมจิตร่วมใจเตรียมนะครับ เตรียมสิ่งเตรียมของ
เอาวางก่อนก็ได้
เตรียมอาหารหวานคาวนะครับเนาะ ถ่ารอต้อนรับบรรดาพ่อแม่พี่น้องเฮานะครับ ที่
หน้าเลยไหม
สิมาร่วมเป็นเจ้าภาพ สิมาร่วมเป็นศรัทธานำกันนะครับเนาะ มื้อนี้ ฉะนั้นแล้วก็ทางพี่น้องบ้านสรศรีเฮาก็ดีใจนะครับเนาะ ดีใจที่สิได้ต้อนรับบรรดา
ไม่อยู่ตรงกลาง
ญาติพี่น้อง บรรดาพี่น้องที่สิมาร่วมนะครับ ทอดต้นทอดเทียนมื้อนี้นะครับ ถือว่าเป็นประเพณีอีสาน เป็นประเพณีบ้านเฮาที่สืบทอดกัน
เราไปยืน เราไปยืน
ปีเนาะครับเนาะ หลายป้าหลายปีแล้ว ฉะนั้นแล้วก็
ย้อนที่ไหนไม่ย้อน
พ่อแม่พี่น้อง
เราไปยืนทุกคน
ที่มาร่วมนะครับ ในมื้อนี้ก็ให้สมความมุ่งมาดปรารถนานะครับ ทุกสิ่งทุกประการ ฉะนั้นแล้วกับพี่น้องที่ลงมาร่วมนะครับเนาะ มีหยังกะเอาลงมาร่วม เอาลงมาโฮมนะครับเนาะ ของอยู่ของกินผู้ละหม้อสองหม้อ ผู้ละน้อย ผู้ละนิดละหน่อยเนาะครับเนาะ แต่ก็มาร่วมเป็นเจ้าภาพ ร่วมเป็นศรัทธานำกัน ขอให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนากันสู่คนนะครับเนาะ
รางวัลที่ 1 เนาะ ต้องเข้าแล้วครับ ต้องเข้าแล้วครับ
หนึ่งใบค่ะ
ครับ
เช่นกัน เช่นกัน วันนี้พวกเราเองก็มามอบซอง ย่า โอ้โห อะไรนะ วันนี้นะคะ ย่าชินะคะ พร้อมทางยูทูบนะคะ ก็มาเป็นตัวแทนนะคะ เป็นสะพานบุญให้กับลุงป้านะคะ เพราะป้าเองก็ติดในเรื่องเอกสารเนาะนะคะ ต่างๆ ด้วยนะคะ ค่ะ ก็วันนี้เป็นตัวแทนมามอบซองให้กับผู้ใหญ่นะคะ ก็เขาเรียกว่าเป็นบุญใหญ่ด้วยนะวันนี้นะ นะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ จ้ะ ค่ะ ผู้ใหญ่
ขอบคุณครับ
ย่าไปไหน
ก็ขอบคุณนะคะ อันนี้ก็
ไปยืนอะไรตรงนั้นมัน
ขอบคุณลุงพลป้าแตนแล้วก็ทีมงานยูทูบเบอร์ทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วขอให้ป้าคนพ่อประสบเร็วๆ นะครับ ครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่นะคะ ให้กำลังใจนะคะ ไปถึงลุงป้านะคะ คุณ FC ทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะ
อ่ะ ช่วงนี้พี่น้องบ้านไหนนะครับ มาฮอดแล้วดิ บอก โอ้ อ่ะ
อย่า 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 อย่าถือกล้อง
เอา เชิญครับ เชิญ เชิญ
โอ้ย กล้อง
ลงทะเบียนแล้วกัน
อย่า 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 อย่า
นะครับ
กล้องอะไรนะ หนูถามว่ารุ่นของ
อ่ะ
โอ้ ได้ค่ะ
ครับ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ เอาทีมงานไปช่วยขนเต็นท์
ใช่ค่ะ จำได้ จำได้ค่ะ
อันว่าที่
ว่าที่
ครับ ว่าที่
โอ้
ไม่ได้บอกว่าว่าที่อะไรนะ บอกว่าว่าที่
ว่าที่ ครับ ว่าที่ทำงาน
ว่าที่ทำงาน
เป็นพี่ชายที่รักคนหนึ่งครับ ความสามารถอย่างนี้เลยครับ
ค่ะ
ล้นเหลือ เก่งทุกด้าน
ค่ะ
มีความสามารถจึงได้เลือกมาพัฒนา
เรียนรู้จาก
เป็นผู้ใหญ่นำร่องที่จะ
เหมือนกับผู้ใหญ่ปานนั่นแหละ
ความรู้
พูดแล้วขนลุก
ผู้ใหญ่คนเนี้ย
พูดแล้วขนลุกอ่ะ จ้ะ
ก็เรียนรู้จากผู้ใหญ่คนนี้แหละ
ครับ
ในโครงการมา
นมัสการครับ
ก็อันนั้นก็
ครับ ช่วงนี้พี่น้องก็เริ่มลงมาเรื่อยๆ นะครับเนาะ ตอนนี้พี่น้องหลายบ้านหลายเมืองเนาะครับเนาะ กำลังสิมาร่วมเนาะครับ การทอดต้นเทียน ซึ่งพี่น้องบ้านสรศรีเป็นเจ้าภาพ
นี่ก็เป็นบริเวณงานนะ เช้าวันนี้นะคะ ที่ก็จะมีหลายๆ หมู่บ้านนะคะ มาที่นี่นะ เป็นประเพณีของชาวอีสานนะคะเนาะ เราพูดไปเราก็อธิบายไม่ถูกนะคะ ก็รู้ๆ อยู่ว่าเป็นประเพณีภาคอีสานนะ นี่นะ
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะให้นะ
กลับมาถึงนาแล้วนะคะ เอฟซี เราก็มาต่อองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ มาถึงแล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็เข้าร้านกาแฟนะคะ นี่นะคะ คือ นี่นะ วันเมื่อคืนที่ฝนตกเยอะมาก ดูน้ำนะคะ เดี๋ยวเราก็มาทำความสะอาดศาลากันต่อนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ